2. สตรังสิยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระสตรังสิยเถระ พระสตรังสิยเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 8. พระผู้มีพระภาค ผู้เป็นผู้สูงสุดแห่งบุรุษ เสด็จขึ้นภูเขาสูงแล้วประทับนั่งอยู่ ข้าพเจ้าเป็นพราหมณ์ผู้จบมนต์ อยู่ในที่ไม่ไกลจากภูเขา 9. ข้าพเจ้าได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ผู้มีความเพียรมากเป็นผู้เทพยิ่งกว่าเทพ ผู้องอาจกว่านรชน ประนมมือแล้วชมเชยพระองค์ผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลกว่า 10. พระมหาวีระพุทธเจ้าพระองค์นี้ ทรงประกาศธรรมอันประเสริฐ มีหมู่ภิกษุแวดล้อมรุ่งเรืองดั่งกองไฟ 11. พระผู้มีพระภาคทรงเป็นดุจมหาสมุทรที่หวั่นไหวได้ยาก ทรงเป็นดุจห้วงน้ำที่ข้ามได้ยาก ทรงเป็นดุจราชสีห์ที่ไม่ครั่นคร้าม มีพระจักษุแสดงธรรมอยู่ 12. พระศาสดาพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้ทรงเป็นผู้นำทรงความดำริของข้าพเจ้าแล้ว ประทับยืนอยู่ในท่ามกลางหมู่ภิกษุ ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า 13. ผู้ใดได้ถวายอัญชลี และชมเชยพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุด ผู้นั้นจักได้ครองเทวสมบัติ 30,000 กัป 14. ในกัปที่แสนนับจากกัปนี้ไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าอังคีรสะ ผู้ทรงทำลายกิเลสเครื่องห่อหุ้มได้แล้วจักเสด็จอุบัติขึ้นในครั้งนั้น 15. ผู้นั้นจะเป็นธรรมทายาทของพระองค์ เป็นโอรสที่ ทำเนรมิต จะเป็นพระอรหันต์มีนามว่าสัตตรังสี 16. ข้าพเจ้ามีอายุ7 ขวบก็ได้บวชเป็นบรรพชิตพระนามว่าสัสตรังสี ข้าพเจ้ามีรัศมีแผ่ออกไป 17. ข้าพเจ้ามีปกติเข้าฌานยินดีในฌาน อยู่ที่มณฑปหรือโคนต้นไม้ ทรงร่างกายอันมีในภพสุดท้าย อยู่ในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 18. ตลอด 60,000 กัป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิสี่ชาติมีนามเหมือนกันว่าราม สมบูรณ์ด้วยรัตนะ7 ประการ มีพลานุภาพมาก 19. คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าพระสตางสิยเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ สตรังสยเถราปทานที่สองจบ